มื้อนี้ปุ๋ยสิพาเอาข้าวไปขายเด้อจ้า เป็นการขายข้าวรอบที่ 2 ของปีนี้นะคะทุกคน เกี่ยวข้าวไปขายรอบแรกก็ได้ประมาณ 3 ตันเนาะจ้า รอบนี้เฮาก็สิไปเกี่ยวนาน้อยเนาะจ้าทุกคน ซึ่งนาน้อยนะคะ โคกโคกจ้าพี่น้อง ข้าวก็บ่ค่อยมีนะคะ ก่อนจะเอาข้าวไปขายได้ เฮาก็ต้องมาเกี่ยวข้าวก่อนเนาะจ้า อันนี้ก็จะเป็นการเฮ็ดกับข้าวให้พวกคนรถเกี่ยวเพิ่นเด้อจ้าทุกคนค่ะ เมนูกับข้าวมื้อนี้ก็สิเฮ็ดง่ายๆค่ะ อบหมูแล้วก็สิตำบักหุ่งเนาะจ้า เพราะว่ามันเป็นช่วงเที่ยงพอดี จากที่ปุ๋ยลงคลิปไปรอบที่แล้วเนาะจ้า ก็มีคอมเมนต์หลายคนนะคะ ถามว่าเกี่ยวข้าวไร่ละจักบาทเนาะจ้า ซึ่งปุ๋ยก็ได้เฮ็ดคลิปออกมาตอบแล้วนะคะทุกคน รถน้อยหรือว่ารถกระสอบเนาะจ้า ก็สิอยู่ที่ประมาณ 550 ต่อไร่นะคะ ส่วนรถอุ้มเนาะจ้า ก็สิอยู่ที่ประมาณ 600 นะคะ คันผู้ใดข้าวหนาๆ ข้าวล้มเนาะจ้า ก็น่าจะประมาณ 700 เด้อค่ะ ปุ๋ยก็คิดว่าทางบ้านปุ๋ยราคารถเกี่ยวค่อนข้างจะแพงเนาะจ้า เพราะว่าปุ๋ยเกี่ยวไร่ละ 600 พอลงคลิปไปเนาะจ้า หลายๆคนก็มาคอมเมนต์นะคะ ว่าทางบ้านเขาเจ้าน่ะแพงกว่านี้อีก บางพื้นที่บางจังหวัดไร่ละ 800 900 หรือว่าบางจังหวัดนี่หนักสุดก็ไร่ละ 1,000 ฮอด 1,500 ก็มีว่าซั่นเนาะจ้า ป๊าด ปุ๋ยว่าคันไร่ละ 1,000 ปานนั้นนะคะทุกคน ปุ๋ยว่าบ่เหลืออีหยังเลยล่ะ ถ้าเทียบกับราคาข้าวกิโลละแค่ 10 บาท 11 บาทเนาะจ้า ปุ๋ยว่ามันบ่คุ้มค่าเด้ค่ะ ไสสิมีค่าไถ ค่าปั่น ค่าปุ๋ย ค่าฉีดยาอีกเนาะจ้าพี่น้องค่ะ บ่ธรรมดาเด้ เฮ็ดนานี่ก็ได้ ไสสิยังมีค่ารถเกี่ยวอีกเนาะจ้า แต่ถ้าถามว่าค่าใช้จ่ายหลายปานนี้แล้วชาวนาได้อีหยังนะคะ อย่างน้อยค่ะ เฮาก็ยังได้เหลือข้าวไว้ถ้ากินเนาะจ้า เงินที่ขายข้าวไปได้ก็จ่ายค่ารถไถรถเกี่ยวนี่ล่ะค่ะทุกคน แล้วก็ค่าปุ๋ยเนาะจ้า สำหรับปุ๋ยแล้วค่ะ ขายข้าวได้แค่บ่กี่ตันนะคะ นั่นก็คือแบบว่าเงินบ่เหลือเลยเนาะจ้า เงินส่วนตอกส่วนต่างก็จักสิได้หรือบ่เนาะจ้าปีนี้ เฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้วก็เอาข้าวมาส่งเพิ่นจ้าทุกคน ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีเนาะจ้า พอเพิ่นกินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เพิ่นก็ลงเกี่ยวเลยค่ะทุกคน ก็อย่างที่เห็นค่ะ ข้าวนานี่ก็คือแบบว่าขี้หลายขี้หลายนะคะทุกคน ที่เห็นคนหลายๆนั่นเพิ่นบ่ได้มากินข้าวนำหลายปานนั้นเด้อจ้า ก็กินตั้งแต่อันคนขับรถเกี่ยวนี่ล่ะจ้า กับเจ้าของรถ นาข้างๆเพิ่นก็มารอต่อคิวรอรถคือกันเนาะค่ะ ก็เลยเป็นคนสิหลายๆแหน่ ครึกครื้นอีหลีค่ะมื้อนี้ พอเกี่ยวข้าวได้เต็มอุ้มเนาะจ้า ก็สิมาเทใส่รถกระบะแบบนี้เลยนะคะ มื้อนี้ก็คิดว่าคือสิได้ประมาณอุ้มหนึ่งนิดๆนี่ล่ะค่ะ ทุกคนก็ลองคิดเอาว่านา 8 ไร่ได้ข้าวแค่ตันเดียวมันสิคืออยู่บ่คะ หลังจากเกี่ยวข้าวออกแล้วเนาะจ้า ปุ๋ยก็เลยตั้งใจว่าปุ๋ยจะปลูกมันนะคะทุกคน พื้นที่หม่องนี้ก็ค่อนข้างจะโคกเนาะจ้าพี่น้อง มันก็บ่มีน้ำง่ายนะคะ ก็คิดว่าจะปลูกมันสำปะหลังค่ะ น่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะคะ ปลูกมันสำปะหลังก็ต้องลงทุนใหม่อีกค่ะรอบหนึ่งนะคะทุกคน แต่ว่าก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่ามันสิได้ผลบ่นะคะ เพราะว่าเฮ็ดข้าวเฮาเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้า ตอนหว่านข้าวก็หว่านออกงามคักงามแน่นะคะทุกคน แต่พอฝนทิ้งช่วงเท่านั้นล่ะจ้า แล้ง บาดทีนี้หญ้าขึ้นนะคะทุกคน ก็เลยกลายเป็นว่าบ่มีข้าวเลยเนาะจ้า ก็เลยได้ขอคำแนะนำกับเจ้าของรถเกี่ยวนี่ล่ะจ้า ลาวก็แนะนำมาว่าให้ปลูกมันนะคะทุกคน เอาขี้ไก่ลงหลายๆ ลาวว่าเนาะจ้า แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ให้เขามาไถให้แล้วก็ยกร่องเนาะจ้า ปลูกมันไว้เลยนะคะ พอฮอดยามนั้นก็ถอนมันออกเนาะจ้า แล้วก็ไถนาหว่านข้าว ข้าวก็สิงามว่าซั่นเนาะค่ะ เดี๋ยวสิลองเบิ่งปีนี้ล่ะค่ะทุกคน บ่รู้ว่าจะประสบผลสำเร็จบ่เด้อค่ะ ปัญหามันบ่ได้อยู่หม่องปลูกดอกค่ะทุกคน มันอยู่หม่องยามถอนพุ้น ผู้ใดสิยอขึ้นรถซ่อยนะ ด้วยความที่ว่าเฮาก็เป็นผู้หญิงตัวน้ อยๆ เนาะจ้าพี่น้องค่ะ จักสิเอาแฮงมาแต่ไสพุ้นเด้ มีผัวก็ส่ำบ่มีเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าลาวก็เฮ็ดเวียกงานแบบนี้บ่ค่อยเป็นปานใดนะคะ ยามมีเวียกลาวก็ยากคักคือกันค่ะ พ่อใหญ่อันนั้นก็ได้ ปีนี้อีพ่อเฮาก็เฒ่าแฮงคักแล้วเนาะจ้า ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดไปนำกันได้ส่ำใดนะคะ เอาข้าวขึ้นรถเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ก็มาฮอดโรงสีนะคะทุกคน ปรากฏว่าข้าวยังราคาอยู่ 11 บาทอยู่จ้ารอบนี้ ปุ๋ยก็ดีใจคักหลายเติบอยู่จ้า เพราะว่ามื้อวานนี้นะคะ ปุ๋ยโทรมาถามเพิ่นว่า 10 บาท 80 สตางค์เนาะจ้า รอบนี้ก็คือสิได้ประมาณตัน 300 กิโลนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่ารถคันนี้มันหนัก 1,650 กิโลเนาะจ้า ทางบ้านซุเจ้าขายข้าวกิโลกันละจักบาทเนาะค่ะทุกคน เป็นข้าวดิบนะคะ ที่บ่ได้ผ่านการตากเนาะจ้า พิกัดที่ปุ๋ยอยู่นะคะ ก็สิอยู่ที่อำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษเนาะจ้า มื้อที่ปุ๋ยเอามาขายก็คือวันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะทุกคน ก็คือราคาก็เริ่มขยับขึ้นมาแล้วนะคะ ลงไปนิดหน่อยก็ขยับขึ้นมาแค่นิดหน่อยเนาะจ้า ก็คือสรุปแล้วก็คือคงจะอยู่ที่ประมาณ 11 บาทนี่แหละค่ะทุกคน บ่เกินนี้ดอกปุ๋ยว่า กลับจากเอาข้าวไปขายเนาะจ้า ก็ไปเก็บข้าวเก็บของกลับมาค่ะ บัดทีนี้หลบมาฮอดเถียงนาก็ฟ้าวนึ่งข้าวเลยเด้อค่ะทุกคน เพราะว่าเฮายังมีเกี่ยวต่อนานี่อีกเนาะจ้า ก็คือเกี่ยวข้าวเหนียวข้าวกินนั่นล่ะจ้า อีแม่ก็ได้หม่าข้าวไว้หลายเติบเลยเนาะจ้า นึ่งข้าวเต็มหวดแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดกับข้าวแลงอีกค่ะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิเฮ็ดเป็นลาบเป็ดนั่นล่ะจ้า แต่ว่าปุ๋ยจะบ่ได้ลงมือเองเด้อค่ะ ก็สิให้พี่อ้ายเพิ่นเป็นคนเฮ็ด ตามประเพณีอีสานบ้านเฮาก็คือว่าเวลาดำนาเกี่ยวข้าวอิหยังก็ซ่างเนาะจ้า เจ้าบ้านก็จะต้องเป็นคนเฮ็ดกับข้าวเลี้ยงนะคะทุกคน กับข้าวกับน้ำเหล้ายาปลาปิ้งมีครบจ้า ผู้ลางคนอาจจะบ่เข้าใจเนาะจ้า จ้างรถเขามาเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาเสียค่าจ้างแล้ว เฮายังต้องเฮ็ดกับข้าวให้เขากินอีกอยู่ มันเป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะจ้า แล้วก็ส่วนมากแล้วก็จะเป็นคนที่เฮาฮู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะจ้า พ้อหน้าค่าตากันอยู่ประจำนะคะ ก็เป็นญาติๆ กัน เป็นคนเจ้าของว่าซั่นซะเนาะจ้า เฮาก็เลยบ่ได้คิดอิหยังมากมายนะคะ ก็ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ เนาะจ้าพี่น้อง ที่เฮาแบบว่าเฮ็ดร่วมกันมาแบบนี้โดนแฮงแล้วนะคะ สิ่งที่คาดหวังก็คือหวังว่ามื้อนี้ก็คงจะเกี่ยวข้าวแล้วเนาะจ้าพี่น้อง หวังว่าฝนคือสิบ่ตกมาฮำนะคะ